เรียนเชิญสาธุชนทุกท่านนั่งคุกเข่าประนมมือตั้งใจกล่าวคำอาราธนาศินห้าโดยพร้อมเพลงกันนะครับ <c oughs> มะยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณัายะติสารเนนสหะปัญจศีลานิยาจามะทุติยามปิมะยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณัายะ ติสารเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะตติยามปิมยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณตถายะติสารเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะนโมตาสสะภะคะวโตอะระหาโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังสาวรนังัจฉามิ พุทธังสระนังขจามิธรรมังสระนังขจามิธรรมังสระนังขจามิสังขังสระนังขจามิสังขังสระนังขจามิทูติยัมปิพุทธังสระนังขจามิทูติยัมปิพุทธังสระนังขจามิ ทูติยัมปิธรรมังสะระนังขจามิทูติยัมปิธรรมังสะระนังขจามิทูติยัมปิสังขังสะระนังขจามิทูติยัมปิสังขังสะระนังขจามิตาติยัมปิพุทธังสะระนังขจามิตาติยัมปิพุทธังสะระนังขจามิตาติยัมปี ธรรมังสะระนังขจามิตาติยัมปิธรรมังสะระนังขจามิตาติยัมปิสังขังสะระนังขจามิตาติยัมปิสังขังสะระนังขจามิปานาติปาตาเวระมะีสิกขาปัทังสมาทิยามิ ปานาติปาตาเวรมะีสิกขาปะทังสมาทิยามิอาทินาธานาเวรมะีสิกขาปะทังสมาทิยามิอาทินาธานาเวรมะีสิกขาปะทังสมมาทิยามิ กามสุม ok ิชาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาทิยามิกาเมสุมิชาจาราเวรมะีสิกขาปะทังสมาทิยามิมุสาวาทาเวรมะีสิกขาปัทังสมมาทิยามิ มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิส yeah. ุราเมวระยะมัชาะปมมาทัฏฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิสุราเมระยะมัชะปมมาทัฏฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อิมานิปัญจสิกขาปัานิสีเลนะุุขติงยันตีสีเลนะโภคสัมปทาสีเลนะนิพุติงยันตีตัสสมาสีลังวิโสทะเยสาธุกราบกราบกราบ